สวัสดีค่ะ แล้วก็สวัสดีพี่เอด้วยนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้ค่ะทางโชว์รูมฟอร์ด RMA สาขาราชพฤกษ์พระราม 5 มีโอกาสส่งมอบรถให้กับลูกค้าอีกหนึ่งท่านค่ะ สอบถามพี่เอค่ะประสบการณ์ในการซื้อรถครั้งนี้ซื้อรถกับพี่นัทเป็นยังไงบ้าง
ครับ ดีครับ
<laughs> ดีดีดีคำเดียวงั้นสั้นๆไม่ได้
ดีมากแล้วกันครับ <laughs> ครับผมครับครับผม
<laughs> โอเค เจอกันทางไหนคะพี่ช่องทางการติดต่อ
ผมดูใน YouTube ของทางที่เนี่ยมาพอสมควรแล้วนะครับผมส่วนมาก YouTube เลยครับประมาณนั้นครับผม
อ๋อก็ดูจากทาง YouTube มา
ใช่ครับ
แล้วคันนี้การยื่นไฟแนนซ์ระยะเวลาในการยื่นไฟแนนซ์นานไหมคะ
ไม่นาน
ไม่นาน
3 วัน
3 วันโอ้รู้ผลเลยเร็วมาก
ครับครับผมครับ
อะไรอย่างนี้พี่เอ๋ประกอบอาชีพอะไรคะ
ทำตู้สวิตช์บอร์ดไฟฟ้าแล้วก็งานโซลาร์เซลล์ครับ
โอ้อย่างนี้ก็ใครที่สนใจอยากจะติดตั้งโซลาร์เซลล์กับที่บ้านช่วงนี้ราคา
ยินดีครับราคาดีครับผม
ค่าไฟก็คงไม่แพงกว่าราคาโซลาร์เซลล์ใช่ไหมพี่
ไม่แพงครับ
<laughs> แล้วการบริการการต้อนรับภายในโชว์รูมของฟอร์ดพระราม 5เป็นไงบ้างคะพี่
ดีครับดีใช้ได้ครับผม
อ่ะแล้วก็อยากถามพี่เอ๋ว่าคันนี้เป็นฟอร์ดคันแรกไหม
ใช่คันแรกของ
ถ้างั้นก็ต้องถามเลยว่าทำไมต้องเป็นฟอร์ด
ก่อนหน้านี้เจ้านายเคยใช้แล้วก็เราก็เคยใช้กับเจ้านายแล้วก็รู้สึกว่าความปลอดภัยมันมีในส่วนของที่เป็นรถฟอร์ดแล้วก็เพื่อนร่วมงานที่เคยซื้อไปก่อนหน้านี้บอกว่า สมรรถนะมันดีนะครับเพราะผมเคยใช้แบรนด์อื่นมาแล้วผมว่า จุดเด่นของฟอร์ดมีเรื่องของสมรรถนะผมเลยเลือกที่จะ มาใช้เป็นฟอร์ดครับผม ครับ
แล้วอย่างนี้พี่มีอะไรจะบอกต่อให้กับลูกค้าที่จะซื้ออีกไหม
ชั่วโมงนี้เวลานี้ปีนี้รุ่นนี้ยินดีเลยครับฟอร์ด ศูนย์พระราม 5เนี่ยครับใช้ได้
อื
มาได้เลยครับ นะครับผม
ต้องขอขอบคุณพี่เอเป็นอีกหนึ่งเสียงค่ะจากลูกค้าค่ะที่ไว้วางใจออกรถกับทางโชว์รูมฟอร์ด
ครับ
RMA สาขาราชพฤกษ์พระราม 5 ค่ะเดี๋ยวจะให้พี่นัทค่ะฝากถึงคุณลูกค้าคนสำคัญด้วยค่ะ เชิญเลยค่ะ
ได้ค่ะนัทก็ขอบพระคุณพี่เอ๋มากๆนะคะที่ไว้วางใจให้นัทดูแลรถใหม่ครั้งนี้ค่ะ
ครับ ครับ
ก็ขอให้พี่เอ๋ค่ะเฮงๆปังๆรวยๆนะคะขอให้รถคันนี้เป็นรถขนเงินขนทองเดินทางขับขี่ปลอดภัยทุกเส้นทางนะคะ
ครับ ขอบคุณครับ เป็นเซลล์ที่คุยน้อยมากแต่ได้ออเดอร์ไวมาก
<laughs>
เพราะว่าข้อมูลแน่นไง
ค่ะ
support ข้อมูลดีครับผมครับ
ค่ะ
ครับผม
ให้ได้เต็มที่เลยค่ะยังไงก็ต้องขอบคุณพี่เออีกทีนึงนะคะ
ครับ ครับครับครับ
คุณเช่นกันค่ะขอบคุณ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อากาศดีมากแถวนี้นะแดดจ้าเลยส่องประกายทุกคนเลย
ขอบคุณค่ะเฮงๆรวยๆค่ะ
ขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณค่ะ